กับปลาแห้งเท่านั้นเล็กน้อย กับก้อยยังมาเลี้ยงเขาซื้อก้อยไว้ซื้อลาบตอนบ่ายยังมาเลี้ยงหมูไปซุ่ม สั่งลาบสั่งก้อยกิน
ก้อยยังก้อยเลือดบ่ ก้อยเลือดบ่
เออ เออก้อยง่วนนี่
นะ
เนี่ยในบ้านนี้เสานี่นี่นี่ตรงนี้ซอยนี่ในคางเลยก็เป็นสองไง ติดกันนี่ แต่มันได้จำเนาะ
มองร้านพญาคาปีบ่
บ่เดี๋ยว ติดกันเลยนี่นี่
จักละบ่ได้ไปจักเทื่อทางนั้น
ติดนี่นี่ติดกำแพงเนี่ยห้องเล่าเนี่ย
อืม
กินอยู่หันโลกพวกแท็กซี่เป็นอย่างเขามีโต๊ะนั่งให้กินพร้อม นอน
นะครับบรรยากาศ นะครับที่ทำงานนะครับ บรรยากาศตอนเที่ยงๆครับพักกินข้าวเที่ยงครับ บรรยากาศภายในหมู่บ้าน รู้สึกว่าลมเย็น ว้ายว้ายดีๆครับเป็นตาง่วงนะครับ นี่ครับมองที่อยู่มองอยู่นั่งเศร้าห่มบักหมี่ครับ มีหน่วยใหญ่คือไก่สีสุกแล้วครับ มีหนังอย่างดี มามาครับกินข้าวนำกันครับเที่ยงนี่ ที่ได้ยังกิน มาเบิ่งกันครับ อ่ามาครับพักเที่ยงกินข้าวเที่ยงนำกันนะครับพี่น้อง รอปอภ นำกันครับ ได้เอียงดอกแกง แกงหน่อไม้ครับ แกงไต้หน่อไม้ว่าท่านแม่ค้าคนว่า ใส่ปลานิลอย่างดี บ่ต้องหยังมากมายครับ ใส่ห่มบักมี่ครับ ห่มบักมี่เย็นๆลมพัดเย็นๆ จวด จวดจวด กินข้าวเที่ยงไปเนาะครับพี่น้องรปภอาชีพเดียวกันนะครับ สู้ๆนะครับให้กำลังใจ กลางอะไรนะ กลางปลานิล เป็นยังไงแน่เนาะครับพี่น้องรปภ อยู่ดีสำบายบ่เนาะ โควิดเป็นยังไงนะครับ พี่น้องรปภนะครับทักทายกันเข้ามาได้นะครับทั้ง อิสานบ้านนา Channel นะครับผู้ใดเบิ่งอยู่ก็ ทักทายเข้ามา ถามมาคุยกันได้ครับ เป่านัวหัวมวนกันไปครับ ไม่ต้องไปเครียดนะครับ <coughs> บ่ต้องไปอะไรมากมายนะครับบ่ต้องไปคิดหยัง อาชีพใดๆก็มีเกียรติมีศักดิ์ศรีคือกันครับ มื้อนี้ <coughs> มื้อนี้รู้สึกรู้สึกว่า อากาศจะเย็นดีนะครับ ร่มเย็นดี ปกติเราก็เข้ากลางคืนครับ เข้าแต่กลางคืน มื้อนี้ เพิ่น ลาไปทำธุระครับ ก็เลยมาควงเวรแทนเพิ่น จากกินข้าวแล้วก็จะได้ออก ตรวจความเรียบร้อยในพื้นที่นะครับในเขตรับผิดชอบเนี่ย ก็ฝากถึงพี่น้องรปภทุกคนนะครับก็ขอเป็นกำลังแรงใจให้เด้อครับ จากอิสานบ้านนา Channel นะครับ <coughs> มีหยังก็คอมเมนต์เข้ามาคุยกันครับใต้คลิป นะครับ อิสานบ้านนา Channel นะครับ ขอฝากพี่น้องนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตาม นะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ให้เราอีสานนะครับ เป็น โอ้เผ็ดครับเผ็ด เป็นกำลังแรงใจให้ซึ่งกันและกันครับ <coughs> รปภทุกท่านทุกนายนะครับ สำหรับมื้อนี้นะครับ กินข้าวแล้วก็สิออกไปหาตรวจพื้นที่นะครับในเขตรับผิดชอบ ต่างๆนะครับตามตึกตามอาคารนะครับ มื้อนี้นะครับก็ขอกราบสวัสดีครับ